ยน แล้วเดินข้ามถนนตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นถนนข้าวสารแล้วนะครับ อันนี้คือ พระแม่ธรณีนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผม ศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ เป็นเส้นทางลัดที่ฝรั่งนิยมเดิน นะครับ สายเดินเที่ยวกลางคืน ก็เดินมาจาก ปากคลองตลาดนะครับ ก็จะผ่านมายัง มิวเซียมสยาม แล้วก็วัดโพ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สนามชัย นะครับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สนามชัยนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะผ่าน ด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเดอะแกรนด์พาเลซแล้วก็ กระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็เดินผ่านศาลหลักเมือง ผ่านศาลฎีกามาถึงนี่ครับ พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ แล้วก็จะเห็นโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ